สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสายคมทุกท่านครับ วันนี้มาเจอกันกับช่องอาร์ตมีดเหน็บไทย ผมจะมานำเสนอมีดป๋อครับ มีดของช่างป๋อ มีดใช้งานเดินป่าครับ ทรงมีดม้งปลายแหลมครับ ดูกันชัด ใบตีร้อนจากเหล็กแหนบครับ ใบยาว สิบสอง นิ้ว สันหนา แปด มิลไล่เรียวปลายครับ ใช้งานหนักแบบสะใจเลยครับ ด้ามไม้ประดู่ น่าจะใช่ครับ มีดช่างป๋อครับ จังหวัดตากครับ ชาวม้งครับ เดินป่าตั้งแคมป์นี่พกเล่มเดียวครับ ไม่ต้องพกขวานเลยฮะ ใช้สารพัดประโยชน์เลยครับ เดี๋ยวมาลองคมกันครับ
ไปใช้กับ กินมายัง
น้องอยู่ในบ้าน
ฝากให้หน่อยได้ไหมไอ้สองคนนั้นอะ
ได้เลย
ไอ้สองตัวแสบนั้นอะ
ได้เลยครับ
ไปตรงนี้นะ
โอเคครับ เดี๋ยวมาลองดูทดสอบกับ ไม้หน้าสี่แข็งแข็งแห้งๆ
พี่หมอ
กล้องเข้ามาใกล้หน่อยครับ ดูกันอีกทีนึง เดี๋ยวเอาใหม่ ลมแรง ผมยังอยู่นะครับ นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน ลมแรง เดี๋ยวลมแรง ลมแรง เดี๋ยวก่อน โอเค โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับมีดช่างป๋อนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ Facebook ของช่างป๋อในการติดต่อซื้อมีดของแกไว้ด้านล่าง ในรายละเอียดใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ